เป็นความทรงจำที่วันหนึ่งเราก็ยังนึกขึ้นได้ว่าเรามีกันและกันอยู่ตรงนี้
และคุณทิวตั้งใจมากๆ อย่างที่บอกกันไปค่ะ แบรนด์เจ้านางไทยแลนด์แห่ง
แล้ววันนี้จังเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่ค่ะก็ภูมิใจไม่แพ้กันไม่ว่าจะเป็น อะไรใดๆที่เป็นตั้งแต่เสาตั้งแต่หินตั้งแต่ทรายทุกสิ่งทุกอย่าง ที่พี่ๆอุดหนุนมาที่ลูกค้าอุดหนุนมาที่พี่เพื่อนๆ support มาพี่ป่านคุณฝน คุณเอมมี่พี่บัวพี่พิงค์พี่แอนคุณแม่บัวค่ะ น้องจังได้รับแล้วก็มีความสุขมาก ทุกๆครั้งค่ะต่อไปก็ขอให้พี่ๆทุกคนมีความสุขเจริญก้าวหน้าในทุกๆด้านค่ะขอบคุณพี่ๆมากๆค่ะ
ยังไงก็ ต้องขอแสดงความยินดีกับเจ้านางนะคะแล้วก็คุณจันทร์คุณทิวด้วยนะคะก็ยินดีกับ ออฟฟิศนะคะที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะคะเห็นตั้งแต่เป็นที่เปล่าๆนะคะจนตอนนี้ก็คือยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ
เกิดขอให้คุณจังมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้แบรนด์เจ้านางอยู่คู่กับคนไทยเป็นนานๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ นี่ก็คือสิ่งที่พบเลิกนะคะทั้งสองท่านที่ ปรบมือยินดีกับพี่ทิวได้นะคะใช่ โย ใช่ โย ใช่ โย
It's new life for me. And I'm feeling good.
มาค่ะ
Fish in the sea, you know how I feel. The love's tree. Happy birthday to you.